まずは序盤です。
この立ち上がりでしっかり自分たちのペースをつかみたいですよね。
はい、そうです。いいディフェンスです。スルーパスを出す。さあ、左サイドへ。
いいボールだ。カウンターだ。
でご覧になっていかがですか、北澤さん。
ホーム側としては無理して人数をかけなくてもいい状況ですよね。今は守備に集中。
あ、どうだ。追いついた。ここに来て同点。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็ก Epic ของบาเยิร์นมิวนิกรอบนี้เนี่ยอาจจะมีหลายคนที่ไม่ได้เปิดแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าตำนานที่เข้าเกมใหม่ล่าสุดนะครับตำนานกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทีมชาติเยอรมนีตะวันตกนะครับในยุคนู่นเลยฮะ7080 นะครับเขาอาเกนทเลอร์เขาจะเก่งสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะครับถ้าไม่รวมช่วงเยาวชนเนี่ยเขาอาเกนทเลอร์ไม่เคยย้ายไปเล่นให้กับสโมสรไหนเลยนะครับเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกรวมทั้งหมด 15 ฤดูกาลเป็น one man club นะครับแล้วก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกากับบาเยิร์นถึง 7 สมัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักในการพาทีมชาติเยอรมนีตะวันตกคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1990 ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็แขวนสตั๊ดไปในปี 1991 หลังจากได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับนี่เป็นหนึ่งในสุดยอดตำนานของบาเยิร์นมิวนิกที่ถูกจัดโดยแฟนบอลพันธุ์แท้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับผมว่าถ้าจะให้เทียบไทม์ไลน์นักเตะสไตล์คล้ายๆกันของบาเยิร์นมิวนิกนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าตำนานลิเบโรนะครับผมก็ยุค 60-70 ก็จะเป็นฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ 70-80 ก็จะเป็นเคาอาเกนเทเลอร์นี่แหละครับแล้วก็ 80-90 ก็จะเป็นโลธามาเทอุสผมว่าบางคนอาจจะนึกออกนะครับส่วนที่มาที่ไปของ Epic Big Time เคาอาเกนเทเลอร์ร่างนี้นะครับช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่คือวันที่ 19 สิงหาคมปี 1989 เป็นฟุตบอลถ้วย DFB โพคาวรอบแรกระหว่างไฮท่าแฟรงก์เฟิร์ตพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับมีประตูเดียวเกิดขึ้นในแมตช์นี้นะครับเป็นฝั่งบาเยิร์นมิวนิกจากพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับเลี้ยงบอลก้มหน้าก้มตามาจากกองหลังนะครับผมดึงมาถึงครึ่งสนามแล้วเห็นประตูออกมาไกลยิงชิปข้ามหัวประตูไปอย่างสุดสวยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเลี้ยงบอลนู่นจากหน้าประตูตัวเองนู่นเลยครับแล้วก็ยิงครึ่งสนามซะด้วยนะครับอย่างสุดสวยเลยนะฮะนี่วันนั้นเนี่ยสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับตำแหน่งเนี่ยเป็นกองหลังนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปมาจากการยิงไกลครึ่งสนามเลี้ยงมาจากแดนตัวเองนะทุกคนทีเซอร์ก็เลือกช็อตนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าพลังในเกมจะเป็นยังไงนะครับผม Big Time ของอาเกนเทเลอร์สามารถทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ 99 บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหถ้า 100สัก100เนี่ยสวยสุดๆเลยนะครับผมอ่ะต้องขอขอบคุณ ID สวยๆนะครับ full team บาเยิร์นในตำนานแฟนพันธุ์แท้จากคุณยงด้วยนะครับทำทีมบาเยิร์นสวยๆเลยนะครับแน่โอ้โห ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดนะครับ ยกเว้นอาจจะเป็นสายสะสมหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริง ๆ นะครับผมแต่ว่าบางคนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าอาเกนเทเลอร์หรือว่าตำนานใหม่กองหลังตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าต่อการตามล่าหรือเปล่านะครับทำตันได้สูงสุด 99 นะครับ แนวทางการอัพผมนะ กด auto เราจะได้ Overall Rating อยู่ที่ 96 boost 3ก็จะเป็น 99 นะ ถ้าไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนฮะ ถ้าโทรมาภายใน 5 นาทีนี้ ใจเย็นพี่น้องนะครับผม 4484 ถ้า auto นะครับ แต่ว่าผมจะขอปรับนิดนึง ให้ดูที่ passing ก่อนนะครับ โดยเฉพาะ lofted pass นะครับ 87 นี่เรายังไม่ได้อัพ passing เลยนะ วางบอลไกล 87 ไปเลยนะครับ ถ้าอัพนี่คืออัพไปถึง 90 ได้เลย ก็เป็นกองหลังสไตล์คลาสสิกเป็นบิวอัพเป็นเหมือนตัวลิเบโรที่วางบอลจากตอนลึกได้โคตรแม่นนะครับผมถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้อัพก็ตามนะครับ heading เนี่ยตอนนี้ 87 นะครับ ค่าพลังเกมรับ 4 อย่าง โอ้โห 91 96 95 94 สวยเหมือนกันนะครับ tackling เข้าปะทะบอล 96 เลยนะฮะ ความดุดัน 95 คือค่าพลังเกมรับก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วย speed 74 speed ต้น 66 นะครับ เตะแรง kicking power 87 jump 79 เอ๊ะ jump อาจจะมีปัญหานะครับ ความแข็งแกร่ง 84 นะครับ balance ทรงตัว 69 แล้วก็ความอึด 87 นะครับ ความอึดไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับ balance ก็เช่นกัน เวลาเรากด auto เนี่ยจะใส่ Dexterity มา 4 แต้มนะครับผมขอลดนิดนึง ขอปรับนิดนึง เพื่อจะไปเพิ่ม jump ตอนนี้ jump 79 สีส้มนะ ลด Dexterity นะครับ ออกให้เหลือ 1 เราจะได้ Progression Point ขึ้นมา 3 ใช่ไหมแล้วก็เอาไปใส่ที่ Aerial Strength นะครับ จากเดิม 8 ตอนนี้นะครับ ก็ใส่จาก 8 เพิ่มเป็น 9 เพื่อเพิ่ม Jumping นะครับ เป็น 80 สีเขียวอ่อนแบบนี้จากสีส้มนะครับผมก็จะพอดีเลยนะครับ ก็จะเป็นDexterity 1 นะครับ Lower Body Strength 4 Aerial Strength 9 แล้วก็ Defending 14 นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ passing แบบว่าใส่ passing เพิ่มให้เป็น lofted pass 90 ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าใส่จัมดีกว่าเนาะมันจะได้แบบลดจุดอ่อนลงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ 1 4 9 14 นะครับผมสำหรับเขาอาเกนเชเลอร์เขาดีหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ แล้วเรารีวิวกับ full team บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ยืนคู่กับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ด้วย เอาเด้โอ้โห แต่ยืนกองกลางไม่ได้นะเบคเคนบาวเออร์มาเทอุสอะไรพวกนี้ยืนกองกลางได้นะครับ แต่ว่าอาเกนเทเลอร์ยืนได้แค่ CB Center ได้อย่างเดียวนะครับ แต่การเปิดบอลมันเหมือนกองกลาง <laughs> เหมือนกลางรับที่แบบว่าเป็นตัวทำเกมตอนลึกเลยนะ แต่เอาไว้เปิดฮะเซนเตอร์ก็มีจังหวะเปิดเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบเปิดด้วยนะครับ ดูซิว่าวางบอลจากตอนลึกเป็นยังไง แล้วในคลิปนี้ในทีมชุดนี้เนี่ยเล่นกับสไตล์เอาไวด้วยนะครับสไตล์เอาไวกองหลังที่มีค่าความสามารถในการวางบอลจากตอนลึกแม่นๆ แบบนี้ผมว่าได้ประโยชน์ได้ใช้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบคเคนบาวเออร์หรือแม้กระทั่งตัวใหม่อย่างเขาไอเกนเชเลอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเท้าซ้ายไม่ค่อยดีนะ ต้องเน้นเท้าขวาไว้ก่อน skill ก็มี chip shot control นะ rising shot นะครับ skill ยิงได้จากการยิงชิปครึ่งสนามก็มี skill ยิงชิปมาให้แล้ว long range shooting ให้มา 3 skill เลยนะ ยิงครึ่งสนาม skill weighted pass นะครับนี่ออกบอลจากตอนลึกวางบอลจากตอนลึกสวยๆ long range pass ก็มีนะฮะ skill เปิดบอลไงแล้วก็มี skill เกมรับอย่าง man marking นะครับผม skill blocker sliding tackle กัปตันซี่มีนะครับแล้วก็ Fighting Spirit นะเป็นสกิลที่สำคัญทั้งหมดเลยนะครับผม5สกิลหลักนี้นะก็ถ้าจะใส่สกิลเพิ่มนะครับผมแนะนำเลยก็เป็น Interception กับ Aerial Superiority นะ2สกิลนี้นำก่อนนะครับอันนี้คือใส่ไปแล้ว5สกิลนะครับผมอันนี้ใส่ไปแล้ว5สกิลนะครับแต่ถ้าจะเน้นก็เน้น Interception กับ Aerial Superiority นะฮะส่วนสกิลที่เหลือก็ตามชอบเลยจ้า
普通はスピードに乗った状態だとミスになりがち
สำหรับตำนานคนใหม่นะครับผมคือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่า
けれども、
ถ้าตันสัก 100นะ
正確ですからね。
ก็สวยเน้นสวยไว้ก่อนเก่งไม่เก่งไม่รู้อะเน้นสวยไว้ก่อนถ้าตัน100ผมว่าแจ่มเลยนะจริงๆน่าจะให้100ไปเนาะอีกแต้มเดียวเนี่ยนะไหนๆก็เป็น big time มาทั้งทีนะครับแต่ว่าไอ้ค่าพลังเฉลี่ยเนี่ยมันอาจจะ
頭で見事に流し込んできました。
ファーストも良かったですけどもね。
ไม่ถึง100 นะครับด้วยเกณฑ์ที่ว่าค่าจัมมันน้อยนะครับค่าจัมมันน้อยมันมีผลต่อการคำนวณตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผมแต่ไอ้ค่าพลังที่มันเด่นของอาเกนเทเลอร์ก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายบอลวางบอลจากตอนลึกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคลิปนี้ทีมนี้นะครับ
ウスマヌ・デンベレからファーサイド。フォーデン。デブライネ。
line up นี้เนี่ย
ね。
เล่นสไตล์เอาไวนะครับเพราะฉะนั้น
まずは序盤です。
มีจังหวะที่ได้วางบอลออกบอลให้ปีกจากตอนลึกแน่นอนครับผมเดี๋ยวจะมีจังหวะที่นี่เอาก่อนเลย
この位置からプレッシャー、ここで奪われると危険です。
วางบอลข้ามฟากครับคือมีสกิล weighted pass อยู่แล้วแล้ว lofted pass ค่าพลังสูงนะครับผม
クリステンセンからのフィード、ここはつながりません。
คือถ้าเอามาเล่นเน้นเอาไวผมว่าผมเล่นแล้วหลายแมตช์ก็สนุกดีเหมือนกันปั่นคู่ต่อสู้ดีเหมือนกันผมว่า
ファンデンターラ、ブルーノ・フェルナンデスへのボール、
คู่แข่งก็คงแบบหงุดหงิดเหมือนกันนะรำคาญเหมือนกันนะเปิดบอล
抜けてくる。ブルーノ・フェルナンデス。
อยู่นั่นแหละเปิดบอลนี้ไม่ได้เปิดโหม่งนะเปิดจากตอนลึกให้ปีกนะครับผมแต่เอาทีละเรื่องก่อนเอาเกมรับก่อนนะครับผมว่าไอ้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของการ
これは見事にカウンターが決まりました。今のはカウント大きく握りました。
ตั้งรับลูกกลางอากาศเนี่ยนะครับผมโดนเปิดโหม่งรัวๆโดยเฉพาะ
インサイド上がっていく。
meta ตอนนี้นะครับผมถ้าช็อตที่ได้ขึ้นสู้กันแบบนี้ผมว่าสู้ได้นะสู้ได้
1 点のビハインドなので、
ถ้าเป็นการไล่บอลนะครับเข้าจิ้มบอลอะไรพวกนี้โอเคผมชอบนะครับผมตื้อบอลได้ดีนะครับจิ้มบอลได้ดีนะมีพวกความดุดัน
ね。この立ち上がりでしっかり自分たちのペースをつかみたいですよね。
ジョルディアルバ、彼のオーバーラップは合いません。
ค่าพลังเกมรับ4 อย่างค่าพลังสวยๆเลยนะครับผมเกมรับเนี่ยได้ดูภาพรวมไปเนี่ยตูมเข้าไปวิ่งพรวดเข้ามานะแต่เข้าพรวดพลาดบางทีก็อาจจะมีหลุดมีเหวอบ้างนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ
いいディフェンスです。スルーパスを出す。カウンターを仕掛けます。
การตัดสินใจของเราด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่กับนักเตะอย่างเดียวนะครับผมนี่เกมรับที่ดีนำมาซึ่งการได้ประตู
抜けてくる。シュート。
では
นะครับจิ้มมาแล้วก็จ่ายต่อแบบแม่นๆนะครับแทงทะลุช่องเป็นไงครับวิ่งแซงนี่ยืนคู่กับเบคเคนบาวเออร์นะ
対応できないですよね。
ました。
เหมาะกันดีเหลือเกินนะสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับผมบางคนอยากรู้นะครับค่าพลังการตั้งโหม่งจากลูกเตะมุมเนี่ยเท่าไหร่นะครับผม94
ワールドクラスは
94 นี่คือใส่สกิล Aerial Superiority แล้วนะครับถ้าไม่ใส่จะน้อยกว่านี้นะผมว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับเซนเตอร์ตัวท็อปๆของเกมนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตั้งเขามา
今素晴らしい逆転でしたね。
หม่งจาก
とはいえまだ時間があるので、
ลูกเตะมุมก็ได้นะครับให้ยืนแบบอุดไว้ดีกว่าเนาะเอาตัวอื่นที่หม่งได้ดีๆมาดีกว่านะครับผมคือตัวก็180กว่าแล้วก็จัมก็เราก็จัม
これから試合が動く可能性も十分にありますよね。
再開します。
เพิ่มมาเป็น80 สีเขียวอ่อนด้วยซ้ำถ้าเกิดใคร
ムバッペからデパウル。
auto ก็79สีส้มไงเนี่ย
クロスが上がる。
ถ้าเป็นจังหวะวิ่งไล่บอลอะไรพวกนี้ผมว่าทำได้ดีนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สไตล์
ヘッドだ。さあつながった。さあシュート。
destroyer ไม่ใช่สไตล์ดุดันอะไรแต่ว่าการเข้าบอลเข้าถึงบอลไวนะครับมีความดุดันสูงมีค่าพลังความดุดันที่สูงแล้วก็จิ้มบอลที่ดีนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดใส่สกิล
ファーストハーフはお互いに1 点ずつとそれなりにゲームに動きがありました。
ありませんか。
interception ไปแบบนี้ก็ช่วยในการเล่นเกมรับได้ดีนะครับผมยืนตำแหน่งได้ดีพอสมควรนะครับผมคือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไปซ้อนตำแหน่งแบ็คหรือ
裏を狙っていきます。これをカットします。このボールはエンソ・
もういい形ですよ。
เปล่านะครับ
フェルナンデスへ。
การหลุดไม่หลุดตำแหน่งเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเปิดโหม่งนี่แหละครับผมเนี่ยถ้าเกิดได้ขึ้นสู้แบบนี้ผมว่าขึ้นสู้ไหวไอ้หลาย ๆ ลูกที่โดนโหม่งเนี่ยอย่าว่าแต่กองหลังตัวนี้เลยนะกองหลังตัวอื่นให้สูงถึง 200 เมตรก็ตามเอ้ย200 เมตร2 เมตร200 เซนนะครับจำดีๆค่าพลัง การโหม่งสูงๆก็ตามแต่ถ้าไม่ได้โหม่งอ่ะยืนตำแหน่งไม่ดีแบบจังหวะมันไม่ได้ก็โดนโหม่งเหมือนกันนะครับผมอันนี้มันเป็นปัญหาของ gameplay ด้วยนะมันอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับผมว่าเกมรับภาพรวมอ่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็อาจจะมีเป็นห่วง คือมันอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจในการตั้งรับมากนักนะครับ แต่เราได้เรื่องของการเปิดนะวางบอลจากตอนลึกนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดเล่นสไตล์เอาไวแบบนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีหลาย ๆ จังหวะที่ได้ออกบอลนะครับดูนะครับแน่เป็นไงล่ะโอ้ย นิ่มๆสวยๆไปเลยจ้าอ๋อชอบแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวดูอีกช็อตหนึ่งนะครับผมวางดีๆนี่อ๋อ ผมว่า วางจนฝั่งตรงข้ามรำคาญนะ โอ้โยนอีกแล้วแล้วโยนอย่างแม่นนี่เราไม่ได้ใส่ passing เพิ่มเลยนะทุกคนนะ เอาอีกทีหนึ่งนะวางทางขวาบ้างแน่แต่มันอยู่ที่การยืนของปีกด้วยนะ ถ้าปีกยืนดีๆแบบสไตล์เอาไว้แบบนี้มันก็จะวางง่ายหน่อยดูminimap ดูอะไรดีๆนะครับผม <laughs> สนุกสนุก เอาอีกทีหนึ่งนะนี่ นิ่มๆไปเลยเด้โอ้โห เสียงน่ารำคาญไหมทุกคน <laughs> เอ้ยแต่ต้องเล่นแบบนี้จริงๆ ถ้าเล่นเอาไวนะครับ ถ้าเล่นเอาไวบาเยิร์นนี่คือต้องขอบคุณคุณยกเลยคือตั้งแบบ line up มาแบบนี้นะครับ แล้วก็สไตล์เอาไวแบบนี้เหมาะเลยจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไปเล่นแบบไม่ได้เล่นเปิดโยนแบบนี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหน แต่บอกเลยเลยว่าถ้าเล่นเอาไวนะครับผมเหมาะเหมาะยืนคู่กับเบคเกนบาวเออร์แล้วทำ full บาเยิร์นแบบนี้นะได้อรรถรสไปเลยนะครับ แต่ถ้าเล่นสไตล์อื่นที่ไม่ได้เน้นออกบอลจากเซนเตอร์นะครับ เกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็น่าเป็นห่วงอยู่ เรื่องของการตั้งรับลูกกลางอากาศเบคเคนบาวเออร์ก็เหมือนกันนะจริงๆเบคเคนบาวเออร์ก็ไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วก็ไม่ใช่แบบ เป็นแบ็คที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แต่อย่างที่ผมบอกแหละอยู่ที่จังหวะหลักๆเลยนะครับว่าได้ขึ้นสู้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ขึ้นสู้เนี่ยกองหน้าตัวเล็กๆนะฮะก็หม่งเข้าประตูได้ง่ายเหมือนกันนะครับ gameplay ตอนนี้เนาะ ตอนแรกอะผมก็จะลองอัพแบบเพิ่ม passing มากกว่านี้นะครับ แต่ทำไปทำมาแค่นี้ก็โอเคแล้ว <laughs> มันมี skill lofted pass แล้วก็ lofted pass แค่นี้ก็สูงอยู่แล้วครับผมไม่ต้องอัพเพิ่ม passing ก็ได้เราไปใส่เพิ่มจำกันดูฮะเบิ้ลจังหวะเดียวโอ้โห ผมว่าเปิดจนน่ารำคาญน่ะ <laughs> เป็นคู่ต่อสู้ก็คงรำคาญนะโอ้โหปีกหลุดอีกแล้ววะปีกหลุดอีกแล้ววะแล้วมีปีกแบบไม่จำเป็นต้องเป็น cross specialist นะ เป็นปีกเล่นสไตล์เอาไวเป็นรอริมเส้นนะครับผมแล้วเปิดแม่นระดับหนึ่งนะฮะ แล้วตัวหม่งดีๆนะเปิดจากแบ็คเปิดจากเซนเตอร์นะ เปิดให้ปีกแม่นๆ แบบนี้ ปีกหลุดปุ๊บ เปิด pinpoint เข้าไป มีปีกเปิดแม่นๆนะครับ แล้วก็กองหน้าโหม่งดีๆ โอ้โห perfect เลยฮะ ส่วนการตั้งขึ้นมาหม่งผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมว่ามันก็เปลืองโควต้านะครับเอาตัวอื่นที่หม่งได้ดีกว่า ถ้ายืนคู่กับเซนเตอร์ตัวอื่นที่หม่งได้ดีกว่านะเอาอินเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งมาหม่งดีกว่านะครับแล้วก็ยืนห้อยไว้ตัวหนึ่งนะอย่าตั้งเซนเตอร์มา 2 ตัวเลยนะครับแต่ช็อตนี้ฮะหม่งผิดไปเข้าประตูได้ดูโมเดลในเกมใกล้ๆนะครับนี่ก็จะเหมือนใน teaser ตอนต้นคลิปที่ทำให้ดูเลยนะครับผมรูปโปรไฟล์ก็มาจากจังหวะยิงนั่นแหละครับยิงครึ่งสนามนะ แต่ว่าไอ้ช็อตยิง shooting ไอ้ finishing ที่มันเป็นที่มาที่ไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไร <laughs> ใช่ป่ะกองหลังเซนเตอร์แต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยทำได้มาจากการยิงประตูมันก็จะไปเพิ่มจบสกอร์ใช่ป่ะ finishing นะครับซึ่งแน่นอนครับการจบสกอร์ finishing เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากนะครับเพราะว่าเป็นกองหลังไงถ้าที่มาที่ไปมาจากจังหวะกระแทกจังหวะสกัดบอลผมว่ามันน่าจะแจ่มมากนะฮะถ้าไม่ได้มีที่มาที่ไปจากการทำประตูได้นะครับจะเพิ่มค่าพลังเกมรับได้ดีนะครับผมไหนๆผมก็พูดถึงนักเตะที่สไตล์คล้ายๆกันใน3ยุค3สมัยนะครับเพราะฉะนั้นมาเปรียบเทียบกันหน่อยไหนๆก็ไหนๆได้ลองเปรียบเทียบกับเบคเคนบาวเออร์ก่อนนะครับเบคเคนบาวเออร์เนี่ยยังไม่ใช่ big time นะเป็น epic ธรรมดานะครับดูค่าพลังนะอันนี้เทียบแบบการกด auto นะครับเบคเคนบาวเออร์เนี่ย low pass ดีกว่าบวกถึง14เลยนะครับผมแต่ lofted pass เนี่ยเคนเทเลอร์บวก1นะครับผมคือมันคล้ายๆกันเลยนะออกบอลแม่นคล้ายๆกันนะครับแล้วมี skill lofted pass เหมือนกันแต่ jump เบคเคนบาวเออร์ดีกว่านะครับลูกกลางอากาศดีกว่าสูงกัน181กับ182อ่ะแต่เกมรับนะครับเกมรับ defensive awareness เบคเคนบาวเออร์ดีกว่าแต่เบคเคนบาวเออร์อาจจะเป็นกองหลังประเภทใจดีนิดนึงความดุดันน้อยนะครับแต่ความดุดันของอาเคนเทเลอร์นี่คือครบนะ4อย่างนี่คือไม่มีสีเขียวอ่อนเลยนะครับสีฟ้าหมดเลยนะสวยๆเลยนะฮะเกมรับนะครับแต่อาจจะติดแค่เรื่องของจัมป์นั่นแหละครับจัมป์อาจจะน้อยไปหน่อยเนาะขออนุญาตเทียบกับมัตเทอุสนะไหนๆก็3ยุค3สมัยนะครับมัตเทอุสเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็จะเน้นยืนตรงกลางมากกว่านะครับแต่ก็ยืนเซนเตอร์ได้ผมว่ามันจะคล้ายๆกันนะมัตเทอุสเนี่ยก็เพราะฉะนั้นถ้ายืนตรงกลางได้ก็จะเปิดบอลได้ดีกว่านะครับนี่ได้เปิดบอลได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ครองบอลได้ดีกว่านะครับแต่เกมรับก็จะด้อยกว่านะ <laughs> อันนี้เป็นเซนเตอร์ในกองหลังไงใช่ป่ะก็มีความแตกต่างกันนะครับและมัตเทอุสก็ยืนเซนเตอร์ก็อาจจะไม่เหมาะด้วยเรื่องของจัมป์นะครับผมหลักๆมัตเทอุสก็จะยืนกองกลางมากกว่านะครับบางด้วยเนี่ยจะเห็นว่าเก่งในแบบของเขาเองนะครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณยงด้วยนะครับที่ให้ยืม ID รีวิวรวมถึงแอดมินฟุกที่รวบรวมประวัติให้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
もう一 度組み立てます。さあ左サイドへ。
I strive just to say I'm alright.
マテウスからのフィード。
And for the first time in a long time, I'm alright.
裏へのスルーパス。グリーズマン。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
ここ は読ん でいました。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back.